ชมบรรยากาศเที่ยงคืนของประเทศสวีเดนจ้า เคยเห็นไหมที่เขาบอกว่า พระอาทิตย์เที่ยงคืน นี่ยังไม่ทันเข้าหน้าร้อนดีเลยนะจ๊ะ พระอาทิตย์เที่ยงคืนจริงๆ นี่ขนาดเราเดินตอนกลางคืนนะเนี่ย กลางคืนยังเห็นบรรยากาศอย่างนี้จ้ะ สามารถเดินเข้าป่าได้เลย กลางคืนก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะ ถ้าหน้าร้อนยิ่งจะสวยกว่านี้จ้ะ หน้าร้อนก็ประมาณเดือนหน้าเดือนกรกกรกฎาคม ช่วงนี้ก็ดอกไม้เริ่มบาน แต่ก็ยังหนาวอยู่ ตอนนี้อากาศบวก หกองศา แต่ก็สามารถเอาดอกไม้ออกมาวาง